วันนี้เราจะมาทำบ้านคุรุมิ Minecraft กัน เดี๋ยวก่อนอื่นไปหาที่ก่อน แล้วอะไรเข้าอีกเนี่ย กองโจร ช่างเถอะ ไปหาพื้นที่ว่างๆก่อนก็พอ ตรงนี้ดีไหม น่าจะดีแล้วนะ เตรียมสีอะไรดีไว้ เอาสีม่วง ก็สีเอาดำออกก็แล้วกันไม่ต้องเอาดำเข้มก็ได้ช่างเถอะ เอา เท้าของมันไว้แบบนี้นะ เท้าของมันต้องเป็นสี่เหลี่ยมใน Minecraft แบบนี้ พอหรือยังนะ น่าจะพอแล้ว แล้วก็แบบนี้ เติมเข้าไป ทำขาให้มันสูงๆหน่อย กางเกงของมัน มันชอบใส่กางเกงแหละ หรือจะทำเป็นกระโปรงดี กางเกงก็ได้หรอกไม่เป็นไรหรอก เพราะกระโปรงทำยากมาก ทำสูงกว่านี้อีกก็ไม่เป็นไรหรอก นี่ทำสูงกว่านี้อีกเยอะๆ เฮ้ย แบบนี้สูงพอหรือยัง ให้สูงพอแล้ว ถึงเวลาสีม่วง สีม่วงประมาณ2บล็อกก็แล้วกัน แบบนี้เลย นี่ ได้ขาวของมันละ ลืมสีขาว เอาสีขาวแป๊บหนึ่ง สีขาวจะเอาเป็นสีขาวดีนะ ฮูโรวีมันก็มีสีขาวที่ขาเหมือนกันนี่แหละ ที่ต้นอะไรอะขอดูหน่อยแป๊บนึง เอ้าดอกทานตะวันสินะ สวยดี เตรียมเตียงไว้นอนด้วยดีกว่า นี่ มันมืดแล้วแฮะ นอนดีกว่า เดี๋ยวก็จะนอนละ ยังนอนไม่ได้เหรอ แต่ว่าอาทิตย์ก็ตกแล้วนะ เอาจริงดิ ทำไมมันนอนไม่ได้ ลองใหม่สิ ยังนอนไม่ได้อีกเหรอ ช่างเหอะ คำพวกนี้นี่มันน่ารำคาญมากเลย ไปรออีกทีสิ ตึ๊บ ได้แล้ว นี่เช้าวันใหม่ มาทำต่อ นี่ เอาวางไว้ตรงนี้เลย เอาขนแกะ สวยๆ นี่คือขาของคุณรูบี้นะ ขาของมันสีขาว ต้องทำให้มันใหญ่ๆเลย ใหญ่ที่สุด บ้านก็ต้องใต้ดินด้วย ถ้าจะสูงพอแล้วนะ นี่ทำตัวได้เลย ตัวฉันว่านะ ขอคิดก่อนว่าตัวจะทำยังไงดี ขึ้นมาหน่อยไหมอ่ะ จะได้เอาตรงๆหน่อย เอาขึ้นมาหน่อยแบบนี้ เอาขึ้นมาตรงๆ แบบนี้ คุรุมิไม่ทำยากเกินไปทำขาเกิดกันแล้วกัน ทำขาไปแล้วอะไม่เป็นไร เติมมันเข้าไปนะ แต่ยังไม่ได้ทำตัวเลย เอาใยดีถ้าทำตัวไม่เป็น รู้ละ พอเวลาแป๊บนึง ทำขาอันนี้ให้มันสูง ทำขาให้สูงหน่อยก็ได้นะ ก็ตึ๊บ นี่ นี่ไง นี่ไง เกือบจะทำตัวได้แล้ว ตึ๊บตึ๊บ นี่ นี่ไง ได้มาแล้ว ตรงลำตัว เอาสูงกว่านี้อีกดีกว่า เราจะทำสูงให้มากเลย ฉันก็ไม่เอาสูงมากนะ เอาสูงประมาณนี้พอหรือยัง คุโรมิมันตัวผอมมากเลย ก็ดีสิว่าตัวมันผอมมาจะเอาชุดของมันเป็นสีม่วงก็แล้วกัน เอาสีดำซะหน่อย สีทำเริ่มได้ สีดำ สีดำ แล้วก็สีดำ สีดำแบบนี้ ไปเติมด้านหลังด้วยอีกบล็อกหนึ่ง นี่ เอาคุรุมิเป็นคนเลยก็ได้นะไม่เป็นไรหรอก นี่ แล้วก็เอาสีดำ ตัวต้องใหญ่แถมยังสูงด้วย แบบนี้สูงพอหรือยัง ยากหรอกมั้ง หรือว่าต้องสูงกว่านี้อีก ได้หรือยัง โอ้รับตัวได้แล้ว ตัวของมันฉัน ถ้าฉันจำไม่ผิดตรงนี้ก็ต้องเป็นสีม่วงใช่ไหม แล้วก็เติมมันด้วยสีดำให้หมดเลย นี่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  เติมให้เต็มเลยนะ เติมยากมากเลยสีดำเนี่ย เราต้องเติมมันตั้งหลายวันอะ สูงขึ้นมาอีกหน่อยได้อะ แล้วก็สูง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  สูงขึ้นมาเยอะๆเลย ก็สูงขึ้นมาอีก โอเคครบแล้ว แล้วก็สูงตรงนี้เข้ามาอีก รู้สึกว่าฉันจะทำบล็อกเว้นบล็อกแฮะ เติมให้เต็มดีกว่า นี่ แล้วก็อีกช่อง แล้วเราก็จะเติมตรงนี้ด้วยเหมือนกัน นี่ เราจะอยู่ขึ้นบนสุดแล้วก็เติมมัน นี่ แล้วก็ เติมพวกมันมาอีกนะ เติมเข้ามาเยอะๆ นี่คือลุงนี้จะได้ดูเสร็จแล้วก็ดูดีหน่อย จะทำแบบนี้ดีไปนะ ทำใกล้ๆหมู่บ้านนี่แหละช่างเถอะ ฉันว่าขามันหอมเกินไปอ่ะไม่เป็นไรหรอก ไม่มีสีม่วงเลยแฮะทำสีม่วงซะหน่อย ดิสีม่วงจะได้สวยๆหน่อย ถ้าไม่มีสีม่วงคงแย่แน่ เริ่มทำส่วนแขนดีกว่า ถ้าแขนมันตั้งขึ้นเป็นไง ก็ดูดีอยู่นะแขนตั้งขึ้น นี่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  นี่แขนมันต้องผอมนิดนึงนะ ตึ๊บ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  อุ๊ปส์ เติมเข้าไป รู้สึกว่าส่วนด้านหลังจะเป็นแบบนี้ละ เดี๋ยวนี่ไม่ใช่ส่วนด้านหน้าดิส่วนด้านหลัง เราจะทำแขนได้สูงกว่านี้อีก สูงประมาณนี้เราจะพอแล้วนะ สูงขึ้นไปอีกนิดนึง อุ๊บ สูงพอยังเนี่ย จะสูงพอแล้วแหละ แล้วก็ทำแขนอีกด้านหนึ่งได้ ทำแขนแบบนี้เลย ดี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  โอ้ดูทรงของมันสีน่ารักดี ถึงเวลาส่วนหัว นี่ ใหญ่ประมาณนี้เป็นไง หัวของมันต้องดูดีหน่อย อุ๊ปส์ รู้สึกว่าจะไม่มีที่ให้ไปแล้วแฮะ นี่ ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีที่เลยถ้าเป็นแขนแบบนี้ถ้าอยากเอาเป็นแขนเหมือนกันเลยก็แล้วกัน ต้องลบตรงนี้ออกไปก่อน ถ้าทำแขนแบบนี้มันจะทำไม่ได้ ลบออกไปให้หมด อย่า ที่เราต้องลบมาให้หมดนะถ้าไม่หมดเราแย่แน่ ทับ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  เพราะเราจะทำแขนให้เหมือนกัน ที่ทำแขน มาดูของฝั่งนี้ก่อน โอเค แบบนี้เหมือนไปนะ แบบนี้ก็ได้ไม่เหมือนไม่เป็นไร แขนมันสูงเกินไปไหมอะว่าได้ ว่าเอาแขนแบบนี้ดีกว่า แขนมันต้องตั้งแบบนี้สิ เอฟเฟกต์ แบบนี้ แบบนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งทำไม่เป็นอะ ทำแขนให้มันดูดีหน่อย ยาวเท่ากันหรือยัง เท่ากันแล้วแฮะ อย่า มาต่อที่ส่วนนี้เลย มาต่อที่ส่วนหัวของมัน ทำหัวแบบนี้ดีไหมนะ หัวมันต้องใหญ่ๆหน่อย ปึ๊บ ทำประมาณนี้พอไหมนะ ต้องรู้สึกว่าต้องอีกบล็อกหนึ่งนะ จะ ตรงนี้อีกด้านหนึ่ง เอาลงมาหน่อยก็ได้ นี่ พอหรือยังนะ น่าจะพอแล้วแหละแล้วก็กลับมาด้านเดิม ดี ดีแล้วก็ ดี ก็เติมเติมแล้วก็เติมมาด้านนี้ หัวมันดูสามเหลี่ยมเกินไปอ่ะไม่เป็นไรหรอกใน Minecraft มันทำไม่ได้หรอก หาทีเลย ลองทำแบบสวยๆดีไหมอ่ะ พระอาทิตย์ยังไม่ตกยังมีเวลาอยู่ ดูแบบนี้ดูไม่ค่อยสวยเติมตรงนี้ด้วยดีกว่า มันดูแปลกๆแฮะ มันดูแปลกๆกว่าที่คิดนะ เฮ้ยพระอาทิตย์จะตกแล้วแฮะแต่ว่าก็ยังมีเวลาอยู่ แต่พระอาทิตย์ยังไม่ตกเกินพอไง ก็เลยทำกันต่อ นี่ ฉันว่านะไปนอนก่อนดีกว่าพระอาทิตย์เริ่มแดงแล้ว อย่านอนตั้งแต่ตอนเย็นเลย เดี๋ยวทำไมมันนอนไม่ได้นะ หรือว่าต้องรออีกนานกว่านี้อีกช่างเหอะ ส่วนหูมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ไปนอนก่อน ทำลายเตียงออกไปก่อน นี่คือดอกทานตะวัน ว้าวสวยมากแถมยังใหญ่น่าดูอีกด้วย เดี๋ยวอีกไม่นานก็ต้องมีคนมาชมแล้วแหละ แบบนี้ แล้วก็ ว้าวส่วนหูมันโคตรสวยเลย ฮึบ แล้วก็ เติม เข้าไป ฉันว่าถ้าทำไม่ผิดนะ ต้องเติมเข้าไปสักหน่อย น่าจะสูงเท่านี้เท่ากันหรือยัง ยังไม่เท่าหรอ ทำตรงนี้แต่ก็ดีนะ เติบ ก็ทำตรงนี้ด้วยเหมือนกัน เติบ อุ๊ย เติมเข้ามาเป็น ให้พวกมันเป็นแบบสองช่องแบบนี้แล้วกัน บางทีอาจจะแบบนี้ แบบนี้ดีไหมนะ ดูเหมือนกันหรือยังอะ เฮ้ยบล็อกตรงนี้มีบล็อกเดียวนะ อ๋อรู้แล้วเขาเอาขึ้นไปนี่เอง นี่ ตรงหูมันเรียบร้อยแต่ว่าดูเหมือนกระต่ายนิดเดียวไม่เป็นไรหรอก เติมส่วนหน้า นี่ เติมส่วนหน้าของมัน บางทีอาจต้องแบบนี้นะ เติมเข้ามาแบบนี้ เติมเข้ามาให้ดีๆ นี่แล้วก็เติมเข้ามาแบบนี้ แล้วก็ เติม แล้วก็เติมตรงนี้ แล้วก็เติมตรงนี้เข้ามาแบบนี้ จากนั้นก็เติมแบบนี้ ว้าว ตรงขอบได้แล้ว ถึงเวลาเติมข้างในแล้ว เติมแบบนี้ มีเติมเข้ามา ให้มันดูเหมือนหน้าคุรุมิหน่อย เดี๋ยวพอหน้าของมันถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสีขาวแหละ นี่ นี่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 เติมเข้ามา นี่ตั้งแต่แบบนี้ นี่เลยเหลือพื้นที่ไม่เยอะแล้วนะ yes yes แล้วก็ เติมเข้ามาแบบนี้ นี่ไงส่วนหน้ามันเสร็จแล้ว เหลือแค่เติมหน้าตา เอาสีแดงก่อน เอาสีชมพูก็ได้นะไม่เป็นไรหรอก ชมพูอ่อน แล้วก็ดำ เอาตามันแบบนี้ ถึงกับกว้างแบบนี้ สวยไปทำด้านหลังดีกว่า ถ้าฉันจำไม่ผิดอาจจะตรงนี้นะ หรือจะไม่ใช่เอาสีขาวมาเผื่อด้วยดีกว่าเผื่อทำผิด เอาสีขาวแบบไหนจ๊ะ ตอนนั้นที่ฉันหยิบไป ก็จะอันนี้แหละ ใช่หรือเปล่า โอเค ใช่แล้ว ก็จะขยับบล็อกดึง ใช่ตรงนี้แหละ แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหม ใช่เลยถูกแล้ว หรือมันตรงกันหรือเปล่า ตรงกันแหละ ฉันว่านะ เอาปากตรงไหนดี เฮ้ย ปากสองบล็อกนี่สวยจริงๆ แบบนี้ โอ้ สวย ถึงเวลาไปทำตัวบ้านละ ถ้าใครถามมันนะ ทำบ้านใต้ดินนี่แหละดีแล้ว ขุดลงไปสักหน่อย เอาคบเพลิงไปด้วยดีกว่า ก็คือไฟนี่แหละ ถ้าฉันจำไม่ผิดอาจจะลึกประมาณนี้ดีละ ก็ขุด อุ๊ย จะขุดแล้วทำตัวเองตกเท่าไหร่ ไม่เป็นไรหรอก จะเติมบ้านให้เป็นสีม่วงนี่แหละตอนจบ นี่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  ทำไมไม่ใช้เจ้านี่กันล่ะระเบิด TNT อ่ะ หรือจะไม่ต้องใช้ก็ได้นะเคลียร์พื้นที่ไม่สวยเท่าไหร่ โอ้เจอแร่เยอะเลยแฮะ ทำไมฉันไม่ลองขุดแบบนี้ตั้งแต่แรก อาจจะเติมแบบนี้แหละมั้ง ทำไมไม่ใช้อีเตอร์ดูล่ะว่ามันจะเร็วแค่ไหน ก็ไม่เร็วเท่าไหร่แฮะ เพราะว่าขุดหินได้เร็วมากเลย ดิแล้วก็ขุดให้มันใหญ่ๆหน่อยดีกว่า โว้ว ห้องใหญ่ประมาณนี้ยังไม่พอแฮะ ใหญ่กว่านี้อีก นี่ใหญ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 ่ เราต้องทำให้มันใหญ่สุดๆ ใหญ่ไปถึงนู่นเลยอะ เราจะเคลียร์ให้มันสวย นี่นี่ ทำตัวเองตกไม่ได้นะ เพราะมันจะแย่ได้ถ้าเป็นแบบนั้น ตอนนี้เรากำลังบินอยู่ เราทำแบบนี้อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย หรือจะเติมแบบนี้มันใหญ่พอหรือยังนะไปดูหน่อยดิ รู้สึกว่าจะใหญ่ไม่เท่ากันฝั่งนี้หน่อยดีกว่า รู้สึกว่ามันไม่ได้ ใหญ่เท่านี้แหละพอละไม่ต้องใหญ่มากก็ได้เอาคบเพลิงไปวางซะหน่อย จะได้ดูเหมือนดีๆหน่อย ว้าว ทำห้องให้มันเป็นดินนี่แหละไม่เป็นไรหรอก เอาเตียงสีม่วง นี่ไงระวางไว้สองอันแบบนี้ แล้วก็เติมของซะหน่อยโต๊ะคราฟแล้วก็เตาหลอม นี่เอาโต๊ะคราฟวางไว้ข้างๆแบบนี้ แล้วก็วางคบเพลิงแบบนี้ไว้ด้วยดีกว่า นี่ ใส่รูปภาพไปด้วยนะเอารูปภาพเล็กๆก็พอ รูปนี้ไม่ค่อยสวยแฮะ ถ้าจะเอารูป creeper ได้หรือยังเนี่ย โอ้ย รูป creeper ที่มันอยู่ไหนกันเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้รูป creeper นี่เผื่อทำลายมันไปแล้วอะ ฮึบ ฮึบ เราไปต้องนี่ไงต้องการแล้วรูป creeper แค่นี้แหละหรือว่าจะใหญ่ รูปนี้ไม่ค่อยสวยไม่ต้องแล้วกัน นี่ทำที่เก็บของเลยดีกว่าที่เก็บของก็ต้องเยอะๆเลย นี่ใหญ่ประมาณนี้แหละ แล้วก็ที่อ่านหนังสือ อยู่เหงาๆแบบนี้ไม่สนุกหรอกต้องเติมชั้นหนังสือเข้าไปซะหน่อย นี่ดูเป็นไง นี่แล้วก็โต๊ะไล่มนที่เป็นหนังสือด้วย จากนั้นก็จะเอาไฟแบบนี้ดีไปนะ ไฟแบบนี้มันต้องสวยอยู่แล้วล่ะ ไฟแบบนี้แหละ ไฟแบบนี้พอสวยได้อยู่ หรือว่าจะทำอันนี้ด้วยนะ ถ้าฉันจำไม่ผิดฉันต้องเติมของเยอะๆหน่อย ถ้าโตเล่นเพลงด้วยเอาไหมดีโตเล่นเพลงเดี๋ยวฉันจะได้ให้ดู หรือรู้สึกว่าฉันจะเติมไม่ได้แฮะ โอเค ได้แล้ว แต่ตอนนี้ทำไม่ได้ไม่เป็นไรหรอก ทำไมเราไม่ใส่อันนี้ซะหน่อยล่ะ ดี ก็ดาบแล้วก็ขวานแล้วก็อีเตอร์ ดูดีขึ้นเยอะเลย ถ้าฉันจำไม่ผิดต้องเติมอะไรที่มันสนุกสนุกเข้าไปด้วยอีก อาจจะเป็นที่ทดลองดีไหม แล้วก็เอาบล็อกขึ้นบล็อกมา นี่ แล้วก็ทำเป็นที่อ่านหนังสือเล่นเกมแบบเนี้ย แบบพวกนี้น่าจะไม่เหงาแล้วแหละ ดีไง ต้องทำเก้าอี้ด้วย แล้วก็เราต้องใช้ไฟสักหน่อย แล้วก็ยาดับไฟ ไม่ใช่ดาวนะ ยาดับไฟ เราจะวางไฟไว้แบบนี้ แต่เรานั่งบนไฟยังไม่ได้นะ ต้องเติมแบบนี้เข้าไปด้วย หรือว่ามันจะไม่ใช่ นี่เราจะเติมแบบนี้เลยนะ แล้วก็เอายาดับไฟมา เราจะโยนมัน โอเค ไฟดับเรียบร้อย นี่ก็เป็นเก้าอี้ที่เรานั่งแล้วแต่เรานั่งไม่ได้เพดานมันสูงไม่พอ ไม่เป็นไรมาเติมอะไรอีกดีกว่า เราลืมของสำคัญไป นี่ไง มันวางวะกันดีวะ ฉันจะให้มันหันหน้ามาหานะ เธอไม่หันหน้าสักทีเนี่ย แต่ว่าฉันต้องวางแบบนี้ ช่างเหอะ จากนั้น ก็ ถึงเวลาแล้วที่ต้องปิดอันนี้ให้มันแน่นๆ ให้มันดูลับๆหน่อย แต่เราจะทำให้แอบมากหรอกนะ นี่เอาสีนี้เป็นไง สีนี้ดูดีแล้วก็ต้องเติมดินรอบๆหน่อย ถึงจะได้ดูสมจริง นี่แบบนี้ เลย อุ๊ยไปนอนก่อนดีกว่าก็จะมืดแล้ว เดี๋ยวเขาเตียงนอนอยู่ไหน อ๋อลืมไปว่าทำลายมันไปแล้วเอามา นอนก่อน พรุ่งนี้เช้าก็จะจบเกมแล้ว แบบนี้แหละ ดูดีมากเลย แถมยังสวยอีกด้วย เสร็จแล้วสวยไหม เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ